นี่นี่
อืม
เนี่ยตอนเช้าตอนเช้ากี่หกโมงกี่องศาสิบเจ็ดป่ะ
สิบเจ็ดองศาค่ะทุกคนตอนนี้
เนี่ยตอนเช้าอ่ะ สิบเจ็ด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 
อืม
แล้วก็สิบเก้า ตอนเที่ยงกี่องศาสิบกว่า
อ้วนทำไมควันมันถึงออกปากอะ
อากาศอุณหภูมิ
อุณหภูมิอะไรอะ
เย็นไง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับปากเราอะ อ้วนมันเกี่ยวอะไรกับปากเรา
มันมีความอุ่นไง เนี่ยเห็นไหมมันอุ่นไหมล่ะ
อุ่น
อืมเห็นไหมพอเรากินความอุ่นเข้าไปนะดูนะ สลบ
แต่ละคน ปั๊มถามว่า เท่าใดจะตอบให้ฟัง
ตีหานะ
ให้กดถ่ายเอาใหม่
เวรกรรม
<laughs> ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่นะคะมานั่งกินกาแฟกันค่ะสองคน คนอื่นก็ยังไม่ตื่นนะคะลูกกับน้าก็ยังไม่ตื่นอ้วนสิบเจ็ดองศาหนาวไหม
เหรอ
ควันออกปาก ควันออกปากจริงๆเราก็มาฟังเสียงน้ำไหลอยู่ข้างล่าง มาดูพระอาทิตย์ขึ้น เสียงไก่ขันเล็กน้อย
คันแล้ว
มันขันแต่ตีสองแล้วอ้วนเขาได้ยินอ่ะ
คันทุกชั่วโมง
เออ จริงดิ
อืม
ทำไมอ่ะ
ไล่ตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้าทุกชั่วโมง
ไม่หลับไม่นอนนะไก่อ่ะ
นาฬิกาปลุกนะ นาฬิกาปลุกธรรมชาติ
ทุกคนไก่มันไม่นอนจริงๆมันปลุกเราตลอดทุกชั่วโมงเลยนะคะ จริงดิไม่ได้สังเกต
จริง
แต่รู้สึกว่าตีสองอ่ะ มันมันขัน
ไปแถวบ้านนอกใช่ไหมแม่ง ตีสี่ก็เอกเอกตีห้าเอกเอก หกโมงเอกเอก เย็นเลย
สิบเจ็ดองศาค่ะที่รัก
สุดยอดเลย
สมุทรสาครร้อนมาก
อยู่บนเขาเนาะ
อยู่บนเขาข้างหลังเราเนี่ยเป็นเทือกเขาตะนาวศรีนะคะทุกคน
เนี่ยเขาเขาอยู่เนี่ยนะแต่เขาจะน่าซีเนี่ย
ตรงที่เราอยู่ก็เทือกเขาตะนาวศรี เป็นเทือกเขาที่ยาวมากแล้วก็เป็นมรดกโลกด้วย
อืม
อืม